หากว่าเรายังมีชีวิตในตอนนี้ หากว่าเรามีลมหายใจอย่าสิ้นหวัง หากว่าเรายังมีพลังอย่าหยุดยั้ง ก้าวเดิน ต่อไป หนึ่งชีวิตที่เราต้องเจอความพ่ายแพ้ มีกี่ครั้งที่คิดว่าเราสู้ไม่ไหว แต่สุดท้ายพวกเราก็ต้องเดินต่อไป จะหนักแค่ไหนก็ให้ตั้งใจสู้กับมัน หากคุณล้มก็ขอให้คุณลุกขึ้นยืน อาจจะฝืนแต่ต้องสู้เพื่อความฝัน ต้องอดต้องทนเพื่อคนที่รออยู่ข้างหลัง เจ็บกี่ครั้งก็ขอทำให้มันชิน
ไม่ได้คิดอะไรเลย
ครับตอนนี้เราก็เข้าสู่ เขต ตลาด ตรงนี้เขาเรียกว่า ตลาดชายแดนนะครับตอนนี้อยู่ฝั่งไทยอยู่นะครับ ในตลาดช่องจอม ก็ล่าสุดที่ถูกไฟไหม้ไปนะครับก็ตอนนี้ก็ ฟื้นฟูกลับมาแล้วก็มี ตึกขึ้นมาใหม่นะครับ ตอนนี้บรรยากาศก็ ช่วงเช้ายังไม่คึกคักเท่าไหร่นะครับ ก็ถัดจากนี้ไปก็จะเป็นด่านครับ อ่า เขาเรียกอะไรนะ ชายแดนครับชายแดน ชายแดนไทยกัมพูชา นี่ครับเรามี รถนำทางครับ <laughs> เป็นแคมรี่ของกัมพูชานะครับ คันใหญ่นะครับ นี่ก็เข้าด่านทหารก่อนนะครับ ทหารตรวจพาสปอร์ต
ไหนพาสปอร์ตเจ้า
พาสปอร์ตเขมรครับ
ไหนพาสปอร์ต พาสปอร์ตอยู่ไหน
ตอนนี้เราก็
ไอ้นี่คืออะไร
มาที่ด่านนะครับ เราต้องจอดรถไปไอ้นี่ก่อนใช่ไหม
ถ้าเราเดินจอดรถเดินไปสิ หรือยังไง
หรือว่าขับข้ามไปเลยวะ
ไม่ได้ต้องจอดรถก่อนแล้วไปทำเอกสารก่อนไม่ใช่หรอ
นี่หนังสือเดินทางขาออก ไปกัมพูชา นี่ไง ต้องไปยื่นตรงนี้มั้ย
ก็เดี๋ยวไงบ้านว่างไม่เห็นเลย
นั่นไง ด่านพรมแดนสุลคุล เอ่อศุลกากร
ตุลากากร หามเลยโอ้ยอ่านจะมันอ่านยากกันเนาะ
โอเค โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปดำเนินการเรื่องเอกสารก่อนนะครับ
ถอนทำไม หน้ามาหาตัวเองไม่ได้เขาบอกเราไปเลยเองยังเองเองเป็นเองยังเป็นนี่
ตอนนี้เราก็ จะผ่านด่านทหาร ไม่ต้องเอียงเดี๋ยวเห็นหน้าเขานี่
นะครับไปไหนครับ
ไปพนมเปญครับ
พนมเปญเอารถข้ามเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เชิญเลยครับ
ผมครับ
มาสองน้อง
ไอ้นู้นหัวหล่อเราเลย
เดี๋ยวนะคะกลับได้อาจจะลองมาตัดละ